อืม
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเนาะ อ่ามึงก็สร้างเบ้าเนาะ ลินจนได้เฮือนได้ซานผู้ใด
ได้รถไถ
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ในรถไถผู้ใดมันธรรมดาเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่ามันบ่แม่นธรรมดานะครับ เอฟ ซี นะ อืม อ่าเปิดขึ้นมาได้ก็หกสี่เอียว <laughs> หกสี่เอียวก็สิบเอ็ดในโล <laughs> เออเปิดขึ้นได้ก็หกสี่เอียวเออมันตั้งเอาได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม ดินจนได้เฮือนได้ซ่าน จนได้รถได้ล่าพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยตายแล้วครับนะ เออย้อนเงินมันดินไฮโลทั้งหมดได้ครับนั่นน่ะ <laughs> เออสามสี่ปีนี่ก็โอ้ยครับเอง แหงอันลุ่งเรื่องก็เก่าบัดนี้แหงได้หลายก็เก่าครับบัดนี้
เล่นได้หลายเนาะ แทงตาจักบาทว่าจังได้เฮือนได้ซานปานนี้
เออ จังหวะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เออเห็นแต่ละคนแต่ละคนก็คือบ่ได้ว่ากระดอกกระดอดกระดอนะแม่นบ่ครับเนาะ
มันไปเล่นเอาเงินไผมาจึงได้ฮอดเฮือนฮอดซานปานนั้น
อืม ใช่ไหมล่ะ เออ แต่ละคนแต่ละคนก็เขย่าเนาะแม่นบ่ <laughs> เออก็ว่าเป็นเซียนไฮโลเบิ่งให้ไปเป็นเซียนไฮโลก็คือบ่ได้ว่านะ อะไรช่างตั้มเจ้าของงับงับมาแล้วบ่อ๋อเจ้าของงับงับมาแล้ว นะ อืม ก็แบบนี้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่า อันนั้นก็ว่ากินน้ำผลไม้อัน อ่าแอลกอฮอล์ก็ว่าน้ำผลไม้
กิน
<laughs> บาทนี่ลิ้นไฮโลก็ว่าดีว่าจบโอ้ยตายแล้วเนาะ มึงไม่อายปากมึงเลยตีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมไม่อายปากเลยนะครับพี่น้องเอฟซีนะ
อายแทนเด้เนาะ
จะอายแทนกูนะอยากอายแทนอายคักอายแน่เนาะ แม่นกูก็บ่เว้าเถียงเขาบ่สู้กูก็บ่เว้านะ
เพราะว่า สปายเป็นแค่น้ำองุ่น
อืมจะไปเป็นแค่น้ำองุ่นนะคะ <laughs> ใครสามารถไปซื้อก็ได้ค่ะ
พระเจ้าก็เว้าอยู่แซวแซวมันมาแต่หลังเขาใดว่าซั่นเด้
อืม เออเขาก็บอกอีนี่มันมาแต่ใส่
อย่าอย่าบอกนะว่าอยู่แถวเดียวกันกับกู
เออ มันมาแต่ใส่อีกจักแล้วกูก็บ่จักแล้วครับนะ เออบ่หมู่เขาบ่คือฮู้จักอยู่แม่นบ่
อืม
เนาะอีบุญบ่มี เออสปายมันบ่ได้ว่าแอลกอฮอล์มันว่าน่ะมันเป็นอัน ยาอันเครื่องชูกำลังซื่อๆเป็นน้ำผลไม้ซื่อ
น้ำผลไม้มันว่า
เออกินแล้วมีแฮงกินแล้วอยากเซิง <laughs> เออกินแล้วอยากเซิง <laughs> เออ กินแล้วนั่นกินแล้วเนี่ยบัดนี้ กินแล้วอ่ะไม่หยังวะ กินแล้วน่ะน้ำบ่ไหล <laughs> น้ำบ่ไหล อืมน้ำบ่ไหลอืมนะน้ำน้ำไม่ไหลทำในทำยังไงดี <laughs> น้ำน้ำไม่ไหลก็เหม็นสิครับเออบ้า เออพี่ก็ โอ้ยตายแล้วนะครับนะ นะ พี่หนุ่ยนะครับสวัสดีครับเนาะ อะไรนี่ ครูวันนี้มามาช้าพอดี
มาสายบ่เช็คชื่อให้
ขาขาขาดครับอืมครับผม
<coughs> มาช้าไม่เช็คชื่อให้นะ
มันเห็นค่อย ซื้อโซซูโซจูกับอ่า
น้ำองุ่น
น้ำผลไม้มาผสมกันหรือมันคิดว่า ผลไม้
บ่วะ
บอกวะจักแล้วครับ <laughs> จากน้ำมึงแล้วมึงไปซื้ออย่างมานั่นน่ะนะ อืมนั่นว่ามันเป็นน้ำผลไม้ <laughs> โอ้ย
โซจูก็ สาโทดีๆดีล่ะ
กระสาโทนี่ล่ะนะ
อืม
เอฟ ซี นะเขาซื้อมาฝากกูมาที่ญี่ปุ่นนะเขาซื้อมาเป็นสองลิตรปุ่นนั่น เออกินหวานจ้อยได้บัดนี้ยามมันเมาก็หวายเบิ่งเอาเลยอีพอเอ้ย <laughs> ปอกแลก ปอกแลกนี่เสี่ยวเพิ่นนี่ก็ไปแท่งกันนี่นี่ อืมเสี่ยวเพิ่นน่ะไปแท่ง <laughs> มันย่ำผิดกันให้กันไปทายกันลินให้โลบาทนี่ไม่นะครับเนาะ อีนี่ก็เล่นนะครับเล่นเหมือนกันนะครับนี่ อีนี่ก็เล่นในนิทานอีนี่ก็ลินคือเดียวครับแต่ไปทายมูได้บาทนี่ความขวางมันแบบ จะว่ามันธรรมดาบอกครับ เอ่ออีนี่ก็ลินคือกันครับบัดนี้ไปถ่ายเพื่อนไงครับพี่น้อง เอฟ ซี
แบล็กเมล์คนอื่น
เออไปเบกเมคนอื่น
แบล็กเมล์เพื่อนนะ
เออ
เล่นไปเล่นแล้วกัน
แต่มึงก็เล่นนะเล่นก็เล่นด้วยกันแต่จิตใจมันเป็นยังไงครับพี่น้องก็ลองคิดดู ซวยเบิดบ้านเบิดเมืองครับบัดนี้ย้อนอีนี่บัดนี้ นี่แหละที่สิ่งที่เขาสั่งยิ่งเกลียดมันเข้าไปอีกครับผม คนไม่รู้อีโนอีนี่ก็โดนครับ อ่าโดนหมดไงครับ อ่าสร้างศอกก็ว่าเมียกับเมียเมียเก่งได้บาดนี่เออว่าเมียเก่งย่องเมียอีกบัดนี้โอ้ยครับพี่น้องเนาะเห็นบอกเมียคอยเก่งมา เออนะเอาผู้ใหญ่บ้านออกจากตำแหน่งได้อะพี่แอนสวัสดีครับนะ นะเมียคอยเก่งบ่เออ เอาผู้ใหญ่ออกเอาผู้ใหญ่ออกได้นะเก่งบ่เก่งบ่พุ่นนะ <laughs> เออนี่แหละครับนะมึงนะ เขาว่าจังไดมึงอย่าพลาดก็แล้วกันนะ เออมึงอย่าพลาดก็แล้วกันนะ เออ นะ มึงรู้ไหมเขาเกลียดมึง เออเขาเกลียดมึงทั้งหมู่บ้านเลย <laughs> อ่านะเขาเกลียดมันทั้งหมู่บ้านครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมได้ไหมล่ะเขาเกลียดมันทั้งหมู่บ้านไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ นะก็มันทำพฤติกรรมแบบนี้ไงครับนะทำพฤติกรรมแบบนี้ครับ เออใครจะไปคบครับพี่น้อง เอฟ ซี มีแต่เขาหมั่นไส้แหละครับนะ
อย่าไปเว้าเด้น่ะ
เออ แทนที่เขาจะเห็นอกเห็นใจครับพี่น้อง เอฟ ซี นะโอ้ยนะครับเขารู้พฤติกรรม เฮ้ยมันไปไปทายเฮ้ยไปสร้างการเฮ้ย เยนี่ อีอีนี่เป็นคนบงการ บงการมาอีกทั้งทั้งอีแต่คนข้างนอกครับบัดนี้ คนข้างนอกสั่งการมา เอออยากให้ผู้ใหญ่บ้านออกจากตำแหน่ง เออในนิทานเรื่องนี้ อีนี่ก็รับงานมาเอาเลยแล้วครับบัดนี้เออทายเลยครับนะ โทรหาผู้นั้นโทรหาผู้นี้แหละครับบัดนี้ อืม อีนั่นกัดไว้ นะอยากได้ค่างวดรถให้ค่างวดรถสองงวดครับผม <laughs> งวดละหมื่นครับบัดนี้สองหมื่นเอา อ่า แต่ทำไมพวกมึงยังทำได้ มันเป็นงานเขาเป็นงานศพ เออแต่อีหานั่นก็เล่นเหมือนกันเมื่อก่อนมันก็เล่น แต่มึงก็ยังทำได้จิตใจมึงทำด้วยอะไรหีหมายังกว้างกว่าใจมึง เออหีหมายังกว้างกว่าใจมึงนะ เออคนที่เขาไม่รู้อีโนอีนี่เอามึงไปเกลียดมึงไปแค้นมึงไปชังเขาเรื่องอะไร พอเขาทำปจะเป็นจะตายนี่ เออพอเขาทำจะเป็นจะตายนี่นี่ เออ ใช่ไหมล่ะ ปัดเขาเฮ็ดไส้สิตายเขานี่พี่น้อง เอฟ ซี นี่ นะนี่นี่นี่ นะครับเนาะ นายเขาว่าจังไดสิบปีร่างแค้นกับบ่ใส่ อืมมันจะอยู่กับไผได้ครับพี่น้องมันจะอยู่กับคนในหมู่บ้านได้ติ มอกโลกผุดมอกโลกพี่มอกโลกผุดมันอยู่บ้านไม่ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะไม่มีใครคบไง เออมึงทำพฤติกรรมไม่ดีนะ เออมึงทำตัวของมึงเอง แม่นบ่ล่ะ นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม นี่แหละครับกาลเวลามันบอกอะไรนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันแทนคำพูดทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> เออกรรมกำลังย้อนสอนใช่มันกำลังทำงาน เออ มันก็เข้ามันทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดินนี่มันดีใจมันยังว่ามันยังว่ามันนำกับเขามันนำเขาหนึ่งแต้มโอ้ยอีส้นตีน <laughs> มึงนำเรื่องอย่างกูถามมึงก่อนเอามึงนำไปไหน บักใดไปเซ็นรับประกันให้มึงฮะ กูถามหัวหน้าคนไหนไปเซ็นให้มึง ฮะ <laughs> มันจะออกจากตำแหน่งบอกกูถามมันใครไปเซ็นให้มึง ฮะมึงเอามาโชว์ซิ ถ้ามึงไม่กล้าโชว์ให้แม่มึงออกมาก็ได้เอาออกมานะใครไปกล้าเซ็นให้มึงบักไหนเซ็น ฮะ กูถามมึง เอาเจ้าหน้าที่มาแอบอ้างอีส้นตีนนี่ครับ บักไหนเซ็นให้มึง ตำแหน่งไหน กูถามมึง มึงเอาออกมา <laughs> มึงเอาออกมา อ่านี่แหละสิ่งที่มึงพูดมึงจะให้เจ้าหน้าที่ซวยกับมึง <laughs> เออนะมึงจะให้เจ้าหน้าที่ซวยกับมึงนะ